สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณี เจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับ ให้คุณยายคุณตานะครับ
เออใช่
ครับผม
ตามรอบเลย เมื่อวานแกไปไม่ไหว
ครับ
ขนาดรอหน้าบ้าน
รอหน้าบ้านนะบ้านพี่ตรงนี้ป่ะ
ใช่
โอ้ ครับผมครับผมสาธุครับ
ค่ะโชคดีมากเลยนะ ลูกชายจะเอาแมส
เอานมให้ตัวน้อยหน่อย
พี่ตั้มพี่ตั้มถวายแมสให้เนหน่อย
เอานมให้เด็กด้วยเด้อ
พี่ตั้มถวายแมสให้เนหน่อย
พึ่งมาด้วยแฝดยิ่งน้ำพึ่ง
น้ำพึ่งมาน้ำพึ่งหมดแล้วจ้าน้ำพึ่งหมดแล้วจ้า
แฝดกันหลวงตา ลูกแฝดว่าอย่างนั้นครับอ่าสาธุสาธุครับผม
หน่อยนมให้หน่อยแฝดหญิงเหรอ
แฝดหญิงจ้ะ
โอ้ครูบาไก่นี่ตอบถูกตลอดนะครับหลายคนแล้วนะผมสังเกตดู นะครับพี่น้องญาติธรรม ทุกคนทุกท่านนะครับ มีพี่น้องท้องนะครับ ส่วนมากครูบาไก่ท่านจะบอกผู้หญิงผู้ชายนี่แม่นมากนะครับ <laughs> หลายรอบแล้วนะครับ ผมจะสังเกตดูนี่วันนี้ ท่านก็บอกว่าผู้หญิงเหรอพี่น้องก็บอกว่าใช่แล้ว พี่น้องบอกว่าใช่ค่ะโอ้ ท่านจะแม่นมากเลยนะครับครูบาไก่พี่น้องญาติธรรม นะครับ เพราะว่าผมก็สังเกตดูหลายรอบแล้วนะครับ เวลาท่าน ทักท้วงพี่น้องว่าผู้หญิงผู้ชายนี่แม่นมากก็ใช่จริงๆด้วยนะครับ เมื่อกี้ก็แฝดหญิงนะครับ สาธุอนุโมทนาบุญกับพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับ คนท้องพี่ท้องหนึ่ง
ท้องเนี่ย
ท้องครับคนท้องนะ แจกนมให้คนท้อง สาธุครับ อ่า นะครับ ก็ กดติดตามกดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแบ่งบุญกันไปทุกคนทุกท่านนะครับพี่น้องญาติธรรม อ่าให้ได้ ให้พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับได้มารับชม พี่น้องชาวอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ มาถึงข้างในตลาดนะครับตอนนี้ก็หน้าธนาคารกสิกรไทยนะครับ หลวงตาบุญชื่นปัญญาพุทโธท่านจาริกธุดงค์มาถึงหน้ากสิกรไทย นะครับธนาคารกสิกรไทย
เอาวางเลย
หลายคนหลายท่านท่านบอกว่ากดให้เสี่ยตั้มแล้วขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ อ่า พี่วางไว้เด้อ
วางไว้
พี่วางไว้เดี๋ยวมีให้อีก
อันนี้น้ำมีน้ำนม
อ่า
นมน้ำผึ้ง
อ่ามีนมมีน้ำผึ้งให้นะครับ อ่า นะครับส่วนข้างหลังผมนี่ก็จะเป็นพี่พุทธนะครับให้ จัดนมจัดน้ำผึ้งให้คนท้องนะครับ อากาศก็ไม่ร้อนครับพี่น้องญาติธรรมเพราะว่า อ่าได้ตึก ได้ตึกนะครับพี่น้อง นี่ได้ตึกสองฝั่งนี่นะครับ เป็นร่มบังแดด นะครับนี่ ตึกฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ก็จะบังแดดไว้ทำให้ร่มรื่นนะครับครับพี่โอ้ขอบคุณมากพี่ใส่กระเป๋าเลยเนาะเนาะ ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมากพี่อยู่ร้านนี่ที่นี่ป่ะ อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยพี่น้องบอกว่า เอายาอมแก้เจ็บคอมาให้อ่ะสามเณร อ่ะสามเณรได้ลูกชิ้น <laughs> สาธุสาธุครับผม พี่น้องอยากจะทำบุญนะครับ ท่านก็ให้สามเณรน้อยรับให้นะครับลูกชิ้นหนึ่งถุง เต็มย่ามพอดีเลย <laughs> อ่าก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่ๆท่านด้วยนะครับท่านได้นำ ยาอมแก้เจ็บคอมาให้นะครับ นะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านเลยนะครับยามเช้าๆนะครับ
ยกไว้แม่เออวางไว้เลยแม่
อืมสวัสดีเช้านี้ตลาดบ้านหมี่ครับ พี่น้องชาวอำเภอบ้านหมี่ นะครับดีอกดีใจ อ่า สาธุสาธุครับ ลูกชิ้นเต็มย่ามเลยนะครับพี่น้องญาติธรรม อ่า นะครับ พี่น้องได้รับชมนะครับไม่ว่าจะเป็น ไลฟ์สดผ่าน Facebook เพจตั้มดำซิ่งหรือว่า ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณี นะครับหรือว่าช่อง YouTube ตั้มดำซิ่งนะครับ ก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับเข้ามาติดตามแล้วนะครับ ก็ กดไลค์กดแชร์แบ่งบุญกันทุกคนทุกท่านนะครับพี่น้องญาติธรรมนะครับ
หวายเลยได้เลยเลยหยิบไปเลย หยิบไปเลย หยิบไปหมดเลยเนี่ย
สามเณรหยิบวิกโอ้สาธุสาธุ
แม่แจกแจกไปหมด
นะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องญาติธรรม ยามเช้าเช้านะครับ ก็ได้ถ่ายทอดบารมีหลวงตาให้พี่น้องรับชมตลอดนะครับ ผ่านทางอ่าไลฟ์ แล้วก็ผ่านทางช่อง YouTube ไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube ตั้มดัมซิ่งหรือว่าช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับ ก็ได้อัปเดต นะครับผ่านทางช่อง YouTube ตลอดนะครับให้พี่น้องรับชมบารมีหลวงตาท่าน นะครับ
เรียงเดียวนะครับไม่ซ้อนแถวไม่ซ้อนแถว
หลายคนหลายท่านก็อยากรู้นะครับว่าหลวงตาท่านจาริกธุดงค์ ถึงไหนแล้วถึงจังหวัดไหนแล้วอำเภอไหนจังหวัดไหนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ถึงจังหวัด ลพบุรีนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอบ้านหมี่ อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนะครับ ในเช้าวันที่ยี่สิบเก้านี้นะครับพี่น้องญาติธรรม
เดี๋ยวเดี๋ยวสำหรับน้ำนะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ตามเก็บให้ครับ
น้ำวางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจ้าที่มาเก็บนะครับ
นะกำลังไปหาอยู่ครับครูบา
อุ้ยขอบใจมาก
นี่ครับ
นิกนิกมานี่
โอ้ ป้ายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับป้ายใหญ่เลยนะครับพี่น้องญาติธรรม อ่าไม่รู้ว่าพี่น้องนำมาถวายหรือว่า
ผู้หญิงผู้หญิงขยับออกขยับออกครับ
อ่ะเคลียร์พื้นที่ครับ
ขยับออก ขยับออกออกก่อนออกก่อนผู้หญิง กรุณาออกก่อนครับออกด้านนี้ครับออกด้านนี้ออกด้านนี้ด้านนี้ นั่งลงนะครับนั่งลงนะครับ ออกด้านนี้ครับนั่งลงก่อนครับขออนุญาตขออนุญาตผู้หญิงออกก่อน
นะครับ
ด้านหน้านั่งลงนะครับ
เป็นภาพจริยวัตร
บาปนะครับผู้หญิงเป็นบาปนะครับ
ที่งดงามของหลวงตานะครับพี่น้องนี่ก็มี อ่ารูปภาพหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ อ่าที่พี่น้องนำมา อ่า ถวายเลยพี่หรือยังไงครับ ถวายถวายอ๋อถวายนะครับพี่น้องญาติธรรมท่านได้นำมาถวาย นะครับแผ่นใหญ่มากเลยนะครับนี่ นะครับ
อันนี้ผ้าไตรถวายหลวงพ่อเนี่ย
สาธุสาธุครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะพี่นะทุกคนทุกท่านนะครับสาธุครับผม รูปเล็กนี่เก็บไว้ใช่ไหมพี่ครับถวายรูปใหญ่เนาะ
ครับผม
ครับผมโอ้รูปใหญ่มากเลยพี่น้องนี่ ไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่ ครับก็ขอขออนุโมทนาบุญกับพี่น้องญาติธรรมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับ และก็ช่อง YouTube ตั้มดำซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
อ๋อดี